เกลียดไทยชังไทย ปากบอก don't Thai to me แต่มาลุ้นลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งจากประเทศไทย นี่คือสอดอจากประเทศสามนาฬิกาค่ะเขมรนะคะ ด่าทอประเทศไทยรายวันละค่ะ ด่าว่าเราเนี่ยเป็นโจรนะ เป็นตัวขโมยวัฒนธรรม อืม ปากก็บอกว่าไงรู้ไหม don't Thai to me อืม แต่ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ข้าวของเครื่องใช้นะ เสื้อผ้าอะไรก็แล้วแต่วัฒนธรรมเนี่ย ต้องมาเลียนแบบประเทศไทยนะ อะไรก็ต้องพึ่งพาประเทศไทย ไม่เว้นแม้แต่ลอตเตอรี่นะคุณผู้ชมขาอ่าทำไมล่ะคะคุณกันคุณป้าทำไมคุณป้ารู้ว่า อีแคมเนี่ยมันใช้มันซื้อลอตเตอรี่บ้านเรา ก็มีคนมาโพสต์ไว้นะคะ ในกลุ่ม Amazing World Culture นี่แหละค่ะนะเขาก็โพสต์ไว้ว่า เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าฉลากลอตเตอรี่ไทยส่งไปขายที่ เขมรด้วยชอบทุกอย่างที่เป็นไทยจริงๆ ใช่ค่ะ ปากบอกว่า don't Thai to me นะ don't Thai to me ทุกอย่างละค่ะ อืม เวลาเถียงอะไรไม่ได้ต้อง don't Thai to me นะ แต่ก็ชอบทุกอย่างนะ โดยเฉพาะลอตเตอรี่เนี่ย อืม เพื่อนบ้านเราชอบมาก นะ ก็เลยมีคนมาคอมเมนต์อ่า ไว้นะในโพสต์นี้เยอะเหมือนกันนะ บางคนก็โอ้จริงเหรอนะ มาถามหาหลักฐานนะว่า อืม มีจริงเหรอ อืม นะ คนนี้เขาก็เลยเอามาให้ดูนี่นะ นี่เขามาคอมเมนต์ว่าเป็นภาษาเขมรนะ เขียนไว้ว่าขอ สิบสอง ล้านบาท อ่ะ ต้นเดือนใหม่สำหรับตรุษจีนนะ งวดเมื่อวานนี้นะ วันที่หนึ่งกุมภานี่นะคะ ยังลุ้นกันสนั่นหวั่นไหวนะ มีหลายโพสต์หลายคอมเมนต์ละค่ะ ที่เขาเอามาแปะให้ดูว่า อืม บางคนมันว่า อืม ดูได้ขอหลักฐานมาดูซิว่ามันเล่น อ่าลอตเตอรี่บ้านเราจริงเปล่า เจ้าของโพสต์เขาก็เอามาให้ดูเนี่ยค่ะ สารพัดเลยค่ะนะ เนี่ยเห็นไหมนี่เนี่ย เป็นหลักฐานยืนยันชัดเจนว่ามันหวังรวยจากลอตเตอรี่ประเทศไทยจริงๆนะ เนี่ยมีการแชร์โพสต์การออกรางวัลของ อ่าสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลของประเทศไทย อืมทำไมไม่ don't Thai to me ล่ะสำหรับสลากกินแบ่งเนี่ยทำไมไม่ don't Thai to me อยากจะรวยไงคะ รางวัลเงินรางวัลสลากของประเทศไทยเนี่ยหกล้านบาท คนซื้อสองใบหวังรวยสิบสองล้าน อืม ซื้อไปเถอะไม่มีใครว่าหรอกแต่มันไส้ไงมาบอกว่า don't Thai to me อืม แต่บางคนก็บอกว่ามันผิดกฎหมายนะ อืม ที่เอาสลากเนี่ย ไปขายถึงต่างประเทศอะไรอย่างนี้นะคอมเมนต์ก็คำมาเล่านะคะ บอกว่าเคยมีเขมรเนี่ยโทรมารายการทีวีไทยนะ เกี่ยวกับเรื่องหวยเนี่ย บอกก็อยากให้รัฐบาลเพิ่มเงินรางวัลที่หนึ่งขอพิธีกรก็เลยตอบไปว่า อ่า ทำนองว่าไม่ต้องมาเสือกเขาบอกว่ารายการนั้นคือรายการอาจารย์วีระ ป้าก็ชอบฟังนะอาจารย์รายการอาจารย์วีระเนี่ยตอกทีซีดเลยอ่ะอืม คนที่บอกว่า คนที่มีคนมาตอบคอมเมนต์นะบอกว่าใช้ของไทยกินของไทย จนลืมไปว่าตัวเองเป็นคนเขมรนะมาก้าวก่ายว่าแหมอยากให้อ่าสลากของประเทศไทยเนี่ยเพิ่มเงินรางวัลเป็นสิบล้านบาท อืม คนนี้บอกว่าใช่ใช่เป็นอาจารย์เป็นรายการของอาจารย์วีระผมเคยฟัง อืม บอกอืม แล้วก็โทรมาถูกคนซะด้วย ใช่นะ ไม่แน่จริงอย่าโทรไปนะรายการอาจารย์วีระนะ อืม อาจารย์บอกว่า พิธีกรบอกว่าทำไมคุณไม่ไปบอกประเทศของคุณ มันบอกอยากช่วยคนไทยแน่แหมอยากช่วยคนไทย คืออย่าเสือกค่ะ ไม่ต้องมาอยากช่วยคนไทยที่พูดเอาดีเข้าตัวนะมึงไงหวังรวยจากเงินคนไทยนะ เห็นข่าวไหมต่างด้าวมาทำงานประเทศไทยซื้อหวยถูกรางวัลที่หนึ่งกลับไปบ้านเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี อืม อันนั้นก็มาซื้อในประเทศไทยมันก็ไม่แปลกหรอกค่ะนะ แต่อยู่ต่างประเทศอยู่ข้างบ้านและบอกว่าลุ้นหวยไทย อ่าซื้อของไทย แต่ปากบอกว่าอย่ามา don't Thai to me แต่อยากอย่าถูกลอตเตอรี่ของประเทศไทย คือมึงย้อนแย้งไงอีแคม กูถึงหมั่นไส้กูถึงเกลียดไง อืม บางคนก็บอกว่ามีความผิดนะ อ่า มีความผิดยังไงล่ะ เออ ผิดแบบไหนเจ้าของโพสต์เขาถามนะ ขอความรู้หน่อย เออ คนนี้ก็เลยตอบว่าก็มันมีความผิดว่าขายนอกราชอาณาจักร ถ้าชื่อในประ ประเทศจำหน่ายได้โควต้าถูกไหม ถ้าซื้อในประเทศเนี่ยก็ จำหน่ายผ่านโควต้า แต่ถ้าเอาโควต้า ที่ไม่ได้ไปขายในต่างประเทศมันก็ไม่ถูกต้อง ยกเว้นรัฐบาลบอกว่าโควต้ามีขายเมืองนอก หรือว่าขายได้ถูกต้อง เออใช่การที่เราจะขายลอตเตอรี่เนี่ยเนาะ มันจะต้องมีโควต้าอย่างที่บอกอะงงเลยก็สับสนมากแหละกับเรื่องลอตเตอรี่นี่นะ บางคนก็ได้เยอะ บางคนก็ได้น้อย เออ แต่ที่รู้ๆคุณป้าก็ยังไม่ได้ซื้อสลากแปดสิบบาทเลย นอกจากซื้อในแอปตังแอปเป๋าตังนะ อืม คนนี้บอกว่า อ่า อะไรอ่ะ ส่วนตัวคิดว่าน่าคนไทยน่าจะนำไปขายตามตะเข็บชายแดนแล้วข้อเขมรก็ซื้อไปขายต่อ อืม คนนี้บอกว่าพม่าลาวก็มีลอตเตอรี่ไทยขาย เออ ขายก็ซื้อไปเถอะไม่มีใครว่าหรอก ไม่ใช่แบบอีแคมไง ปากบอก don't Thai to me แต่มันลุ้นหูลุ้นหวยไทยอยากเป็นเศรษฐีจากเงินบาทไทยเนี่ย เออ แต่ไม่ยอมรับความจริงไง มันไส้ตรงนี้แหละ ตรงที่บอกมันบอกว่า don't Thai to me แต่ว่าโอ้ทุกวันที่หนึ่งแล้ววันที่สิบหกเนี่ย มันก็มาลุ้นหวยประเทศไทยหวังจะเป็นเศรษฐีจากเงินไทยอ่ะคุณผู้ชมมาคิดเหมือนคุณป้าไหมแหมพูดสดิบดี don't Thai to me don't Thai to me แต่พอลอตเตอรี่บอกว่าอยากให้เพิ่มรางวัลเป็นสิบล้าน คือเสือกอะไรคะ เสือกอะไรกับลอตเตอรี่ของประเทศไทยนะ อย่างที่อาจารย์บอก อาจารย์วีระบอก มีการมาบอกด้วยนะว่าแหมสงสารคนไทย นะ เป็นไงอะคุณผู้ชม คนประเทศนี้นะ ขำอะปนสมเพศเวทนา อืม โอ้โหนี่บอกว่างวดนี้มีคนลาวถูกรางวัลที่หนึ่งสองใบเลยนะ เออ ยินดีด้วยนะ ก็ได้เงินไทยไปกินก็อย่าด่าคนไทยอย่ามาไอ้นี่คนไทยกันแล้วกันนะ อืม คนนี้บอกว่าโอ้ยมีหน้าโควต้าหวยหายไปไหนมากมาย อืม คนนี้บอกว่าพม่าลาวก็เล่นหวยไทยก็ดีแล้วพอดีกว่าขายไม่หมดแล้วกองสลากขาดทุน เออซื้อก็ไม่ว่าแล้วถูกรางวัลก็ไม่ได้อิจฉาริษยาดีใจด้วย แต่อย่ามาบอกว่า don't Thai to me ไง แต่ว่าหวังแบบว่ามือนึงจกกินข้าว มือนึงก็ เขียนคำด่าอย่างเงี้ยมันก็ไม่ไหวจริงไหมคุณผู้ชม คุณผู้ชมคิดเห็นเป็นอย่างไรกับการข้างบ้านเนี่ยพูด don't Thai to me แต่มาแอบ ลุ้นรางวัลที่หนึ่งหวยของประเทศไทยคุณผู้ชมคุณป้าสำหรับคุณป้านะ โมโหเดือดดาลแล้วก็แบบอยากอยู่ใกล้ๆอยากจะโขกหัวด้วย อะไรอ่ะ ข้อศอกหมา เออนะ อ่า ก็นี่แหละค่ะ อืม คนนี้บอกว่าชอบ ชอบเคลมทุกอย่าง อืม ชอบทุกอย่างเคลมทุกอย่าง รัฐบาลขี้เกียจห่วย เกาะไทยกินนี่แหละง่ายดีใช่นะ กระทั่งลอตเตอรี่มันยังไม่มีปัญญาสร้างให้คนประเทศบ้านมัน อ่า เล่นเลย หรือว่าสร้างไปแล้วจะขาดทุน อืม คนนี้บอกว่าเห็นด้วยค่ะ ดูดูแล้วก็อยากเป็นคนไทย จะเป็นอะไรมันด่าเรา don't Thai to me don't Thai to me เออ ใช่ไหม อืม แล้วก็คนนี้บอกว่ามาแย่งเราลุ้นทำไมยะ มั่นหน้าตา มั่นหน้าตาขยิบ หางเห็นชัดๆ อืม คนนี้บอกว่าเกาะประเทศไทยกินจริงๆ แล้ว แล้วบอกว่าเกลียดไทย ใช่ ปากบอกว่าเกลียดไทย don't Thai to me แต่กลับมาซื้อหวยลอตเตอรี่ไทยเพื่อจะลุ้นเป็นเศรษฐีเงินบาท แหมหวังสูงด้วยนะ สิบสอง ล้านใส่ตรุษจีนพันนะ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะ คุณผู้ชมคิดเห็นเป็นประการใดมีความคิดยังไงกับสอดอของประเทศสามนาฬิกาก็คอมเมนต์พูดคุยกับคุณป้าได้สำหรับคลิปนี้จบลงเพียงเท่านี้ ฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตาม ก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้กับคุณป้าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ